กลยุทธ์เล็กแต่เร็ว ที่ธุรกิจเล็กๆนะฮะใช้ชนะรายใหญ่ได้ อย่าคิดว่าธุรกิจเล็กไม่มีทางสู้นะฮะเพราะสิ่งที่คุณมีคือความเร็วนะฮะที่แบรนด์ใหญ่ไม่มีครับทำไมธุรกิจเล็กเนี่ยถึงได้เปรียบเรื่องความเร็ว คำตอบก็คือธุรกิจใหญ่เนี่ยมีขั้นตอนเยอะนะฮะเวลาเปลี่ยนอะไรก็ช้านะฮะแต่ธุรกิจเล็กๆเนี่ยทดลองได้ไวนะเปลี่ยนได้ทันที ลงมือวันนี้นะพรุ่งนี้เห็นผลนี่คือข้อได้เปรียบนะหรือว่า competitive advantage ของธุรกิจขนาดเล็กนะฮะ แล้วกลยุทธ์เล็กๆเนี่ยแต่ว่าเร็วเนี่ยใช้ยังไงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เวลา test สินค้าใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องสต็อกเยอะนะฮะหรือว่าเวลาออกคอนเทนต์รายวันเนี่ยก็ไม่ต้องรออนุมัติอะไรมากมายนะฮะฟัง feedback นะฮะจากลูกค้าแล้วก็ปรับทันทีได้ใน 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ กล้าทำสิ่งใหม่โดยไม่ต้องรอทุกคนเห็นด้วย เพราะว่ามีคนไม่เยอะนะครับ ที่สำคัญคือเร็วนะฮะคือ speed เนี่ยคำว่าเร็วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลวกๆนะแต่คือพร้อมปรับตัวให้เร็วกว่าคู่แข่ง ธุรกิจเล็กๆเนี่ยที่ไม่กลัวลองนะคือธุรกิจที่มักจะแซงหน้าคู่แข่งนะฮะโปรดจำไว้ว่านะฮะเล็กไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่กล้าขยับต่างหากที่ทำให้ธุรกิจล้มเหลว